มีคำถามมายังเกษตรตามฝันนะครับว่าธาตุอาหารแมกนีเซียมซัลเฟตสามารถที่จะใส่กับสารจับใบได้หรือไม่นะครับผม ผมเข้าใจว่าถ้าผสมกันแล้วนะครับ มันจะทำปฏิกิริยากันหรือเปล่านะครับ มันจะมีผลต่อการดูดซึมธาตุอาหารของพืชหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทดลองให้ดูนะครับว่า ถ้าสารทำปฏิกิริยากันนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นสถานะนะครับ อาจจะเป็นของเหลวแล้วกลายเป็นแก๊สอย่างนี้นะครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของสีนะครับผม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็อาจจะ อนุมานได้ว่านะครับ สารทำปฏิกิริยากันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสารแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ ใส่ลงไปในน้ำก่อนนะครับผม สักสองช้อนนะครับทำการคนสารนะครับให้ละลายนะครับผม แล้วผมก็จะจุ่มเป็นเทอร์โมมิเตอร์ลงไปนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับผม ใส่ลงไปนะครับ สารที่เราละลายเมื่อกี้นะครับผม จากนั้นก็เติมสารจับใบลงไปนะครับผม สักเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาสังเกตที่อุณหภูมิของเขานะครับ ปรากฏว่า อุณหภูมินะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม แสดงให้เห็นว่านะครับผม การนำสารแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับผมไปผสมกับสารจับใบ ไม่มีผลกระทบนะครับ ต่อการดูดซึมธาตุอาหารนะครับ นั่นคือเขาไม่ทำปฏิกิริยากันนั่นเองครับ ทีนี้พี่น้องก็สามารถที่จะฉีดพ่นนะครับ ได้อย่างสบายใจเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม